กินข้าวเย็นด้วยกัน หมึกผัดไข่เค็ม
กับไก่ชาโค
กับไก่ชาโค ก็มีนม นมเหนียว ชาเขียวนมเหนียว นมเหนียวชาเขียว น้องเปียกสีครับ ได้ไก่ไปหนึ่งชิ้น ไก่ทอดชาโคคุยเพลิน ไก่ไหม้ <laughs> สวัสดีครับพี่น้อง รับชมหนึ่งคน
ไม่แต่สุกนะ
นี่
ถ้าไม่แต่ไม่สุกหนักเลยนะ
ข้าวผัดนะครับ ที่ร้านกะเพราโจรร้านอร่อยด้วย ต้องมาซ้ำสองรอบ ที่เหลือของผมกะเพราหมูชิ้นไข่ดาวไม่สุก
แจ่วหน่อยพี่
นี่เลย ไปลองนะครับไปลอง
ติดติดแล้วสิไหม ติดแบนเลย
ฮะ ไม่รู้ว่ะ ไลฟ์ไม่ชำนาญ
โฆษณาไปเลย
ไม่รู้ติดโฆษณาหรือเปล่า ปลาร้าบอง แมงดา แหม เขากินอย่างอร็ดอร่อย อ่า <laughs> ดูแต่ละคนอ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับ มาอยู่หนองคาย <laughs> อยู่หนองคายอ้วนท้วนสมบูรณ์ น้ำหนักผมขึ้นห้าโล เปียกสีขึ้นกี่โล
ห้าค่ะ
มาอยู่นี่ขาวขึ้นหมดเลย
ไม่เผ็ดเท่าไหร่ อร่อยอยู่
อ่า แซ่บบ่ปลาแดกบอง
แจ่วแจ่วแซ่บค่ะแซ่บ
นี่นี่ไหนดูดิดูดิ
คำกลมๆคำกลมๆ
เออ
อ่า
อ่า นี่ปลาร้าบอง
ไม่แต่ว่ากินไปหอมอันกินแมงดาตีขึ้นดังเลย
แต่ว่าเป็นแมงดาขวดว่ะ คงแมงดาสดหายาก
กินแมงบ่แห้ง
แมงดาปรุงอ่ะ เออ กิน กิม แตงกิม สวัสดีครับ
แต่ว่าหันเป็นแมงดาบ้านเฮาอะกินแห้งกินบ่ได้
คนดูหนึ่งคน
อันเนี้ยมันกินได้
มาเด้อพี่น้องกินข้าวแลง
แมงดามีมีสองแบบ
ข้าวเดิก
ตัวผู้ตัวเมีย
กินรอบเดิกแน่
โอ้ขวดเดียวเออโอเคขวดขวดเดียวกับขวดเดียว
อืม อ้ำเพิ่นแหล้ว เปียกสีอ้ำแล้ว อาหา
แก้วไหม
ใส่มาครับ
เบียร์ รวมมาคืออะไรแล้วล่ะ
อ่า
เอาเบื่อ
สวัสดีครับ นี่
มาแล้ว
เปียกสีชอบปลาร้าบอง สวัสดีครับคนดูสามคน
แล้ว
มาเด้อกินข้าวแลงครับพี่น้อง
นะตักให้มันกินในไลฟ์ที่รัก
อ่าอ่ะเปียกสีกินข้าว
จะเขาค่ะ
ไอ้ข้าวผัด
มาใส่แก้ว
แล้วก็ใส่แจ่ว แจ่วนี่ แจ่วนี่อร่อยนะครับ นี่ไฟสตาร์นี่ ปลาร้าบองแมงดา ก็ของน้องเจ๊เอ๋เขาเป็นปลาหมึกผัดไข่เค็ม
ทะเล
ทะเล สวัสดีครับคนดูห้าคน นี่ร้านแนะนำเลยใครมาหนองคาย กะเพราโจรครับร้านนี้ เนี่ย
ต้องลองต้องลอง
อยู่ตรง
นี่ได้ซื้อข้าวค่ะ
สี่แยกก่อนถึงอนุสาวรีย์ครับ ร้านนี้อร่อย มาซ้ำรอบสอง แหม
เข้ากันที่สุด
มีคนกินอร่อยครับนี่ แหม ดูจากหุ่นแล้วนะครับ แหม อันนี้ผอมแห้งเหลือ <chuckles> บวมขึ้นมากเลยนะครับนี่ <chuckles> อืม แหม บอกเลยครับ มา มาอยู่หนองคายเกือบ สอง อาทิตย์นี่น้ำหนักขึ้น ห้า โล
เขาถึงบอก
<laughs> สวัสดีครับคนดู สอง คน
ชิ้นดาวไม่สุกค่ะ
นี่กะเพราหมูชิ้นไข่ดาวไม่สุกมาแล้วครับ
ข้าวค่ะ
อื
จานหนึ่ง
ม เด้งดึ๋ง ๆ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  ชอบมากเลยครับนี่ อืม บันทึกไฮไลต์เป็นวิดีโอแบบไม่เป็นสาธารณะลงในช่องแล้ว คลิป ห้า นาที นะครับ เผื่อรอบดึกใคร เผื่อ เผื่อ เขาเรียกอะไรล่ะ
อีหลี
เผื่อฆ่ากันตอนดึก
มื้ออื่นอ้ายมาจ่ายก็ได้จะอ้ายจ่ายสองขวดมื้ออื่น
<chuckles> กับข้าวอร่อย ๆครับ ดึก ๆ หิว ๆ มาเด้อครับพี่น้องกินข้าวแลง ข้าวแลงของผมกินดึก แล้วจากขายของ อืม ครับ กะเพราหมูชิ้น อา เผื่อรบกวนใครตอนดึกก็ทำให้หิวข้าว ขอโทษด้วยนะครับ แหม นี่
รู้สึกเป็นไร
ข้าวผัด ข้าวผัดเปียกน้อย เปียกสี
เกมเต็มน้อยมิกเซอร์
อืม มิกเซอร์สี ป สีปวก <chuckles> สีเปียก
เซอร์สี ไม่ได้หรอก เปียกสีนี่
เปียกสีนี่ ปลาร้าบอง
เปียกสีก็เปียกสี
อะ เดี๋ยวผมขออนุญาตพักคลิปไว้เท่านี้นะครับ ขออนุญาตกินข้าวก่อน